สวัสดีจ้า คลิปเลขดับสองตัวล่างของงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกแปด นะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ชมยังคลิปเลขดับสองตัวบนของยายเจให้ไปแล้วนะจ๊ะ ไปติดตามชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เลขดับสองตัวล่างนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็เช่นเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเลขดับงวดวันที่ สิบหก เมษายนเรามาชมผลงานยายเจ๊งวดวันที่ หนึ่ง เมษายนกันจ้า หนึ่ง เมษายนนะจ๊ะ สองตัวล่างออกอะไรคะ สาม หก ถูกต้องไหมคะ สาม หก นะ สองตัวล่างออก สาม หก เรามาดูกันค่ะ ว่ายายเจ๊ให้ไปงวดที่แล้ว มี สาม หก ไหม ต้องไม่มีนะคะ เพราะยายเจ๊ให้เลขดับจ้า หนึ่งเมษายนที่ดับเฉพาะตัวตรงนะ มีไหม สามหก หนึ่งสาม มี ศูนย์สาม มี สามสอง มี สามแปด มี แต่ไม่มี สามหก ค่ะ ยังมีอีกแผ่นหนึ่งนะคะ ยายเจให้แผ่นนี้ทั้งตัวตรงและตัวกลับ สามหก มีไหมคะ มี หกเก้าเก้าหก แต่ไม่มี สามหกหกสาม ค่ะ ก็ยังแม่นๆในการเป็นเลขดับของยายเจ๊เช่นเดิมนะคะ เรามาดูกันค่ะ ว่า สิบหก เมษายนนี้ ยายเจ๊ให้ตัวไหนบ้างนะคะ เลขดับแผ่นนี้เฉพาะตัวตรงนะคะ เข้าใจตรงกันนะ มีตัวไหนบ้างมาชมกันค่ะ ยี่สิบห้า สามหก แปดเก้า แปดแปด สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ยังมีอีกนะคะ ห้าสองนะ ห้าสี่นะคะ ห้าห้าก็ดับ ห้าหกก็ดับ ห้าเจ็ดก็ดับ ห้าแปดก็ดับ เก้าศูนย์จ้า แผ่นนี้เฉพาะตัวตรงนะจ๊ะ เฉพาะตัวตรง ดับทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะ ยายเจให้ทั้งหมด สิบสี่ ตัว ยังมีอีกนะคะ ดับทั้งตัวตรงและตัวกลับค่ะ สิบหก เมษายนนะจ๊ะ แผ่นนี้ทั้งตัวตรงและตัวกลับมีตัวไหนบ้างดูกันนะคะ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะ ศูนย์แปดแปดศูนย์ หกเจ็ด เจ็ดหก สี่เก้า เก้าสี่ และเจ็ดแปด แปดเจ็ดจ้า แผ่นนี้มีทั้งหมดสิบตัวนะคะ เพราะฉะนั้นงวดนี้เลขดับสองตัวล่างของยายเจ้ ไม่ออกทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว ที่ยายเจ้ให้นะคะ จะเป็นแผ่นนี้ตัวตรง แล้วก็ตัวกลับนะคะ เข้าใจตรงกันนะคะ นี่ค่ะ ยี่สิบสี่ ตัวนะจ๊ะ เรามาดูกันนะว่า สิบหก เมษายน เลขดับของยายเจ๊ยังแม่นแม่นปังปังเช่นเดิมไหม อย่าลืมนะคะ เลขเด่นเลขดังมาจากไหน เช็คกับคลิปเลขดับของยายเจ๊ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า